นี่เขามาถ่ายพรีเวดดิ้งกัน เฮ้ยมีขนมอ่ะ
ขนมเหรอ
อะไรไม่รู้ 多少
这个六块。
啊，六块啊，我我要一个
อันนี้ก็เป็นร้านอาหาร
นี่
啊，叔叔。
คืออะไรขนมปัง
อืมอืมขนมปังย่าง เป็นหม่าล่าแน่เลย อันละหกเหรียญ โอ้ เป็นอ๋อนี่เป็นร้านอาหารเนาะตรงนี้
ขนมปังทาหมาล่า
เนื้อหอมมากเลยอ่ะ 什么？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 
啊，跑大的。
อ๋อ
水不要，不要。
โอ้นั่นมาอีกแล้วอันหนึ่ง นี่เป็นขนมปังย่าง
这样不对，请吃。你开始我好久不。
อุ่นอะ
โอ้ครับ
แตกมาหน้าแล้ว
อันนี้เหมือนเขาจะใส่เฉพาะ เฉพาะน้ำเนาะ เป็นเป็นคล้ายๆพริกหม่าล่าเนาะ
อือฮึแต่เหมือนจะไม่ได้ทารอบเดียวหรือเปล่า
เออน่าจะโรยหรือเปล่าน่าจะโรย แต่วันนี้เราอยู่ที่จิ้งหงสิบสองปันนาเนาะ
หรืออันนี้เขาเอาไปผสมตรงโน้นหรือเปล่า
หอมมาก นี้ผมอยู่หน้าร้านอาหารนะฮะ ที่หน้าร้านเนี่ยเขามีขายเป็นปิ้งย่างขนมปังด้วยนะแล้วก็น่าจะมีอะไรหลายๆอย่างที่เขาอยาก ย่างขายเนาะ เรามานั่งกินขนมปังย่างนะ พริกหม่าล่า อุ้ยน่ากินอ่ะนี่ น้องปอนจะชิมโซ ดมก่อนเลยเหรอ
ดมกลิ่นเครื่องเทศเขาก่อน
เออเป็นคนที่กินกับข้าวยากนะ
อืม
อืม รสชาติเป็นยังไง
ก็หม่าล่า
โอ้เสื้อเสื้อหม่าล่าเนาะ อืม
ขนมปังทาหม่าล่า
เหรอไม่หวานไม่เค็ม รส
แต่ไม่เผ็ดนะ
เอ่อมันจะมีกลิ่นหอมเฉยๆใช่ไหม ขนมปังหม่าล่า
ต้องกินคู่กับ ชากาแฟอ่ะ
อ่าเอาไหม
มันมันมันอะไรเขาเรียกอะไรมันติดคอ
เออมันติดคอเรากินกับชากาแฟเนาะ เดี๋ยววันนี้เราก็สั่งเป็นข้าวไปอีกสองสามอย่างเนาะ ชิม นี่